ชวนเพื่อนๆกินข้าวจ้าเหมือนเดิม ถ้ามีผักนี้มันต้องมีของแซ่บๆใช่ไหมคะทุกคน ดูสิผักงามงาม มะเขือก็อ่อนอ่อน ต้องมีอะไรแซ่บๆใช่ไหมคะ น้ำตกไก่ น้ำตกไก่ก็เหมือนทำน้ำตกหมูนี่แหละจ้ะทุกคน ทำ ทุกขั้นตอนทำเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ว่า ซื้อค่ะไปสั่งเขาทำให้แบบนี้นี่ค่ะทุกคนเห็นไหม วันนี้ก็อยากจะกินอะไรที่มันแห้งๆ ตามด้วยน้ำพริกเผา น้ำพริกเผานี้ ก็จะตำพริกแล้วก็เอาหมูสับไปผัดให้มันสุก นี่ค่ะทุกคนอร่อย แล้วก็ตามด้วย หมูฝอย วันนี้แห้งๆ อยากกินอะไรแห้งๆ เพื่อนๆมีความรู้สึกไหมว่าบางมื้อมันเบื่ออาหารเนาะ มันไม่รู้จะกินอะไรค่ะ วันนี้ก็มากิน น้ำตกไก่ เพื่อนๆเคยได้ยินไหมน้ำตกไก่ เหมือนกับน้ำตกหมูเลยค่ะ แต่ว่า ให้เขาทำแบบแห้งๆ มานะคะทุกคนเพื่อนๆ มากินด้วยกันค่ะทุกคน อ่อนมาก น้ำพริก เป็นอะไรที่ดีมากๆ <coughs> ข้าวเป็นข้าวสามสี เป็นข้าวสามสีค่ะ อร่อย หมูฝอย ไก่ อร่อย อร่อยมากเลยทุกคน มากินด้วยกันค่ะ กินสิ่งที่เราชอบเนาะอะไรที่มันแห้งๆวันนี้อยากกินแห้งๆค่ะขอบคุณที่ดูคลิปนะคะจนจบ ดูให้จบด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ